คำถามนี้ก็ น่าสนใจ ที่ ผู้ศึกษาธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย ในขณะที่ กำลังนั่งเจริญสติอยู่เนี่ย จิต ทำไมชอบไปคิดในเรื่องของโลก เรื่องการงานทางโลกเรื่องเย่าเรือนอยู่ เมื่อไปคิดเรื่องการงานทางโลกอยู่ ก็แสดงว่าในขณะนั้นก็ ไม่สามารถที่จะเข้าปฐมฌานได้นั่นเอง เพราะยังละ เพราะยังไม่สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมนั่นเอง ในยะนี้ก็ มีคำตอบ ว่าสาเหตุ เพราะอะไรก็จะต้องไปดู ในพระสูตรที่พระองค์ตรัสไว้ชื่อว่า สนิทานสูตรเนี่ย ก็จะเป็นคำตอบ ว่าทำไมขณะเข้า นั่งเจริญสติอยู่เนี่ย ทำไมชอบไปคิด เรื่องการงานทางโลกอยู่ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถาบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้นมิใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้น พยาบาทวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้น ไม่ใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้น วิหิงสาวิตกวิหิงสาวิตกก็คือการคิดในทางเบียดเบียนนั่นเอง วิหิงสาวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้น ไม่ใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้น ก็กามวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้น เพราะเหตุใดเนี่ยพระองค์ก็จะชี้ให้เห็นถึงเรื่องของเหตุเกิด ของการคิดในเรื่องกาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความหมายรู้ในกามบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามธาตุ ก็คือสัญญา นั้นนะ ที่มีเกิดขึ้นมานะ เกิดจากเพราะมีกามธาตุกามธาตุเนี่ย ธาตุในกามเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นเลย ความดำริในกาม การวิตกการดำริในกามบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความหมายรู้ในกาม นั่นนะคือการวิตก ในเรื่องกามการคิดติดตึกในเรื่องการงานทางโลกเนี่ย ก็อาศัยเหตุเกิดก็คือเรื่องสัญญาในกามนั่นเอง ความพอใจในกามบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความดำริในกาม ความเร่าร้อนเพราะกามบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความพอใจในกาม การแสวงหากามบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความเร่าร้อนเพราะกาม ปุถุชนผู้มิได้สดับ เมื่อแสวงหากามย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือกาย วาจา ใจ นะ ความหมายรู้ในพยาบาท บังเกิดขึ้น เพราะอาศัยพยาบาทธาตุเนี่ยก็เหมือนกัน ในเรื่องของความพยาบาทในความเบียดเบียน ก็ อาศัยในเรื่องของ พยาบาทธาตุในตัวตั้งต้น วิวิหิงสาวิตก ก็เหมือนกันนะ เกิดขึ้นเพราะอาศัยวิหิงสาธาตุนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็มี ตัวตั้งต้นก็คือธาตุนั้นๆที่มันเกิดขึ้น นะ ก็กล่าวใดโดยนัยยะเช่นเดียวกัน นะ ภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อ เมื่อแสวงหาวิหิงสาเนี่ยย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสามคือกายวาจาใจความหมาย ในยะนี้ว่าทำไม เรานั่งเจริญสติอยู่เนี่ย ทำไมคิด ในเรื่องกามคิดเรื่องการงานทางโลกเย่าเรือนอยู่ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเรา สั่งสมกามธาตุนั่นเอง นะ พยาบาทธาตุวิหิงสาธาตุนั่นเอง จิตก็จะน้อมไปใน สิ่งนั้นเพราะมันมีธาตุนะเป็นตัวตั้งต้น นะ เมื่อมีกามธาตุแล้วเสพเสพกามอยู่สิ่งนั้นก็จะเป็นสัญญานะ สัญญาจะมีขึ้นเพราะมีอาศัยกามธาตุนั่นแหละการดำริการวิตก ก็เพราะอาศัยสัญญาในกามธาตุนั่นแหละเป็นเหตุเกิด ทีนี้ดูการเปรียบเทียบของพระศาสดาทรงยกอุปมาให้เห็นชัดก็คือว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษวางคบหญ้าที่ติดไฟแล้วในป่าหญ้าแห้ง ถ้าเขาไม่รีบดับด้วยมือและเท้าไซ ก็เมื่อเป็นเช่นนี้สัตว์ที่มีชีวิตทั้งหลายบรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ พึงถึงความพินาศฉิบหายแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไม่รีบละไม่รีบบรรเทาไม่รีบทำให้สิ้นสุด ไม่รีบทำให้ไม่มีซึ่งอกุศลสัญญา ที่ก่อกวนอันบังเกิดขึ้นแล้ว สมณะหรือพราหมณ์นั้น ย่อมอยู่เป็นทุกข์มีความอึดอัดคับแค้นเร่าร้อนในปัจจุบัน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกพึงเข้าถึงทุกขติ คือทุกขติก็คือ นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนั่นเองคือสามภพภูมิ อันนี้คือ ความหมายในเรื่องของเหตุเกิด กามวิตก นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้พระองค์จะตรัส ในเรื่องของเนกขัมมวิตกละดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนกขัมมวิตก มีเหตุบังเกิดขึ้นมิใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้น อัพยาปาทวิตกก็คือความคิดในการไม่ พยาบาทนั่นเอง อัพยาปาทวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้นไม่ใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้น อวิหิงสาวิตกก็คือ การไม่คิดในการเบียดเบียนนั่นเอง นะย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้น ไม่ใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เนกขัมมะวิตกย่อมมีเหตุบังเกิดขึ้น ไม่ใช่ไม่มีเหตุบังเกิดขึ้นอย่างไรนะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความหมายรู้ในเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยเนกขัมมะธาตุ เห็นไหมการที่จะมีสัญญาในเนกขัมมะได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยเนกขัมมะธาตุเป็นธาตุตั้งต้นนั่นเองเพราะฉะนั้น การไม่หลีกออกจากกามเนี่ยเพื่อจะให้ได้เนกขัมมะเนี่ยไม่ได้มีสารตั้งต้น สัญญาในเนกขัมมะก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเองความดำริในเนกขัมมะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความหมายรู้ในเนกขัมมะ ก็คือการจะดำริ ในเนกขัมมะเนี่ย ก็ต้องอาศัยความหมายรู้ก็คือสัญญาในเนกขัมมะนั่นแหละเป็นเหตุ ความพอใจในเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความดำริในเนกขัมมะความเร่าร้อนเพราะเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความพอใจในเนกขัมมะ การแสวงหาในเนกขัมมะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความเร่าร้อนเพราะเนกขัมมะ อริยสาวก ผู้ได้สดับแล้ว เมื่อแสวงหาเนกขัมมะ ย่อมปฏิบัติชอบโดยฐานะสามคือกาย วาจาใจ นัยยะต่อมาก็คือความ หมายรู้ในอัพยาปาทะวิตกความไม่พยาบาทเกิดขึ้นเพราะเพราะอาศัยอัพยาปาทะธาตุนั่นเองนะเป็นเหตุอวิหิงสาธาตุก็ เช่นเดียวกันพระองค์ก็ตรัสนะ ก็เพราะอาศัยสัญญาในอวิหิงสาธาตุนั่นแหละนะธาตุในการไม่เบียดเบียน ในการไม่พยาบาทนั่นแหละเป็นธาตุเริ่มต้นนัยยะเช่นเดียวกับเนกขัมมธาตุนะ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อแสวงหาอวิหิงสา ธาตุย่อมปฏิบัติชอบโดยฐานะสามคือกายวาจาใจ นี่แหละก็จะเป็นคำตอบ ให้เห็นว่านะ การที่จะดำริในกามหรือเนกขัมมะเนี่ยก็ต้องอาศัยธาตุเป็นตัว ตั้งต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษพึงวางคบหญ้าที่ไฟติดแล้วในป่าหญ้าแห้ง เขารีบดับคบนั้นเสียด้วยมือและเท้า ก็เมื่อเป็นเช่นนี้สัตว์ที่มีชีวิตทั้งหลาย บรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ ไม่พึงถึงความพินาศฉิบหายแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน รีบละรีบบรรเทารีบทำให้หมด รีบทำให้ไม่มีซึ่งอกุศลสัญญา ที่ก่อกวนบังเกิดขึ้นแล้ว เขาย่อมอยู่เป็นสุขไม่มีความอึดอัด คับแค้น ความเร่าร้อนในปัจจุบันเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก พึงเข้าถึงสุคติพระองค์ก็พยากรณ์ไว้ว่าเนี่ย พึงหวังสุคตินะก็คือสุคติก็คือภพ เป็นภพมนุษย์กับเทวดานั่นเองอันนี้ก็เป็นนัยยะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำตอบให้เห็นว่า ขณะที่เรานั่งเจริญสติอยู่เนี่ยทำไมจิตถึงชอบ น้อมไปคิดในเรื่องโลกเรื่องเย่าเรือนเรื่องการงาน นะแล้วก็ ก็คือการคิดในเรื่อง วิตกในเรื่องกามพยาบาทเบียดเบียนนั่นเองคำตอบก็อย่างที่บอก ในแต่ละวันก็คือเราสั่งสมธาตุใดมากอ่ะ จิตก็จะน้อมไปแบบนั้นก็คือถ้าสั่งสมกามธาตุมากเนี่ย จิตก็จะน้อมไปในเรื่องของ กามธาตุพยาบาทธาตุนะ วิหิงสาธาตุนั่นเองแต่ถ้ามีโอกาส หลีกออกจากกามบ่อยๆมาวิเวกหลีกเร้น นะ มา ถือศีลอุโบสถก็คือศีลแปดนะเพื่อมาสร้างเนกขัมมธาตุนะ มาสร้างในเรื่องของอัพยาปาทธาตุมาสร้างในเรื่องของอวิหิงสาธาตุ ก็จะเป็นเหตุให้การเจริญสติเนี่ย ก็จะสมบูรณ์ขึ้น เมื่อสติสมบูรณ์สัมปชัญญะก็ จะบริบูรณ์ขึ้นสมาธิก็จะบริบูรณ์ขึ้น เพื่อให้เกิดปัญญารู้เท่าทัน ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลในแต่ละขณะในแต่ละขณะ เพราะฉะนั้นการคิดเรื่องเย่าเรือนเนี่ย ถ้าเรายังคิดเรื่องเย่าเรือนอยู่ การคิดเรื่องการงานทางโลกอยู่ ก็ในขณะนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าฌาน หนึ่งหรือปฐมฌานปฐมฌานได้เลยเพราะว่า ในฌานที่หนึ่งพระองค์ก็ตัดไปแล้วเนี่ยเพราะสงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจาร เนี่ยวิตกวิจารก็คือวิตก วิจารใน ธรรมะในคำสอนของพระศาสดานั่นเองวิธีการก็คือ ถ้าเราจะคิดเรื่องเรื่องโลก เรื่องการงานก็ให้มาใคร่ครวญบทแห่งธรรมของพระศาสดาเนี่ย ก็ จะเป็นการละการคิดสงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอกุศล มาวิตกวิจารในคำสอนของพระศาสดาย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมี ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั่นเองก็คือก็จะเข้าปฐมฌานได้ ก็คือการ เปลี่ยนนะมาตรึกตรองในธรรมะของพระศาสดาเพื่อจะละการคิดในเรื่องเย่าเรือน ก็เป็นธรรมดาอยู่เองว่า นะ อริยบุคคลเนี่ยตั้งแต่โสดาบันเนี่ยสกทาคามีเนี่ย ก็ยัง มีในเรื่องของ กามฉันทะนะ ยังมีในเรื่องของ พยาบาทอยู่นั่นเองแต่ว่า ราคะโทสะนะโมหะเบาบางแล้วนะสกทาคามี แล้วก็โสดาบันเนี่ยก็คือ ราคะโทสะโมหะเนี่ย ก็ไม่หนักพอที่จะทำให้เขาไปสู่อบาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นเครื่องประกันก็หมายความว่า ถึงแม้จะมี ราคะโทสะโมหะอยู่เนี่ย แต่จะต้องละสังโยชน์เบื้องต่ำสามให้ได้ก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปามาสนี่ นะในเรื่องของ การพยาบาทเนี่ยก็ ถ้าละได้เนี่ยก็จะเป็นอนาคามี อันนี้ก็เป็นนัยยะให้เห็นว่าเป็นเรื่องปกติแน่นอน เรากำลังเป็นผู้เสขะที่กำลังเดินตามมรรคและปฏิปทาอยู่ การจะละ ความคิดในเรื่องการพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่มีขึ้นเป็นปกติแต่ไม่หนักพอที่จะนำไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนั่นเองอันนี้ก็เป็นนัยยะคำตอบ ที่ว่าขณะเราเจริญสติอยู่เนี่ยทำไมชอบไปคิดเรื่องโลกเรื่องการงานทั้งโลก อันนี้ก็เป็นคำตอบให้เห็นว่าเพราะว่า มี การสร้างธาตุนั้นๆไว้นั่นเองนะ